เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเล็กอยู่นะครับทำเลติดถนนใหญ่เลย เปิดร้านค้าร้านขายของขายก๋วยเตี๋ยวได้สบาย เปิดกิจการก็เหมาะ ติดถนนใหญ่ครับ แล้วราคาก็ไม่แพงด้วย เจ้าของขายเพียง 590,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดินนะครับ 590,000 บาทติดถนนใหญ่ พื้นที่ 2 งานกับอีก 66 ตารางวา เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงถูกต้องครบถ้วน มีบ้านหนึ่งหลังรีโนเวทอยู่อาศัยได้สบาย ด้านหน้าครับเปิดร้านขายของได้ หรือจะอยู่อาศัยอย่างเดียวก็เหมาะครับติดถนนใหญ่ก็เดินทางสะดวก เข้าออกบ้านสะดวกครับ ตัวบ้านยังสภาพดีอยู่นะครับยังสภาพดีอยู่ไม่ต้องรีโนเวทเยอะ แปลงนี้อยู่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามโฉนดปลอดภาระครับพร้อมโอนได้เลย ค้าขายอยู่อาศัยก็เหมาะซื้อเก็บเก็งกำไรได้สบายครับ ราคานี้ 590,000 บาท พื้นที่ก็กว้างนะครับ 2 งาน 66 ตารางวา สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้ซื้อเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า มีพื้นที่ด้านหลังว่างอีกเยอะครับ หลังนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ